ตอนทอนซิลด่านแรกที่ต้านเชื้อโรค สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับกระผมคำผางพงษ์ทับทิมซึ่งจะนำเอาสาระเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันมาพูดมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้ระมัดระวังกันเพราะว่าทุกวันนี้เรื่องของโรคระบาดนั้นค่อนข้างที่จะน่ากลัวกันเพราะว่าสถิติผู้เสียชีวิตตอนนี้ทั่วโลกก็มีมากมายนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยของเราก็เหมือนกัน ปัญหาของท่านผู้สูงอายุด้วยนะครับ ฟังรายการนี้เป็นประจำถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กันด้วยก็แล้วกันนะครับบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เหตุที่จำเป็นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราฟังแล้วเราเข้าใจเราก็สามารถที่จะนำไปในการที่จะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตของเรานะครับ วันนี้นะครับขึ้นต้นกับเรื่องของต่อมทอนซิลนะครับซึ่งเป็นด่านแรกที่ต้านเชื้อโรคนะครับโดยเฉพาะเชื้อไวรัสที่มากับอากาศมากับน้ำที่เราดื่มมากับอาหารที่เรากินเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับ สารที่สำคัญในการยับยั้งและก็การต่อต้านเชื้อโรคชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสก็แล้วแต่สารนั้นเรียกว่าอิมมูโนโกลบูลินนะครับซึ่งเป็นสารน้ำในระบบภูมิคุ้มกันที่มีไว้ในการที่จะจับเชื้อโรคที่ล่วงล้ำเข้าไปในร่างกายของเรานะครับ จะมีคำถามว่าต่อมทอนซิลนะครับมีไว้ทำไมต่อมทอนซิลนะครับเป็นต่อมหนึ่งในระบบภูมิคุ้มกันเป็นต่อมของน้ำเหลืองเป็นแหล่งที่อยู่ของระบบภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะอิมมูโนโกลบูลินสารต่อต้านเชื้อโรคที่สร้างขึ้นจากระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับทำไมต่อมทอนซิลจึงดักจับเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเราได้คำถามนี้จะมีคำตอบกันนะครับ ต่อมทอนซิลถ้าปกติมันก็จะไม่บวมใช่ไหมครับไม่อักเสบ <laughs> ตำแหน่งของต่อมทอนซิลก็จะมีอยู่ในคอของเรานะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของการดักจับเชื้อโรคถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเจอเชื้อโรคมากระบบภูมิคุ้มกันนั้นไม่สามารถที่จะรับมือได้ทันต่อมทอนซิลของเราก็จะเกิดอาการอักเสบนะครับการอักเสบเป็นกระบวนการหนึ่งในระบบภูมิคุ้มกันในการที่จะยับยั้งการขยายตัวหรือว่าการแพร่กระจายของเชื้อโรคไว้ก่อนเพื่อที่จะรอให้เซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดอื่นๆเข้ามาช่วยเหลือกัน อิมมูโนโกลบูลินสารน้ำที่สำคัญก็มีอยู่ 5 ตัวนะครับที่ทำหน้าที่ในการดักจับเชื้อโรคด่านแรกที่เข้าสู่ร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นน้ำที่เราดื่มอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก็อากาศที่เราหายใจนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่จะแนะนำให้รู้จักที่มีอยู่ในต่อมทอนซิลนะครับนั่นก็คือแอนติบอดี IgG คิดเป็น 70% นะครับของอิมมูโนโกลบูลินที่พบในเลือดของมนุษย์นะครับ IgE นี้มีหน้าที่ในการระบุนี่หมายถึงว่าชัดเจนเลยชี้ตัวเลยนะครับว่าเชื้อโรคชนิดไหนแล้วก็จับเชื้อโรคที่พบในกระแสเลือดนะครับ อิมมูโนโกลบูลินตัวต่อมาเรียกว่า IgA คิดเป็นร้อยละ 10-15 ก็มีอยู่ในน้ำลายน้ำนมของแม่ของเหลวที่อยู่ในลำไส้และที่เยื่อเมือกนะครับ IgA นี้จะมีหน้าที่หลักก็คือดักจับเชื้อโรคเหมือนกันโดยเฉพาะเชื้อโรคที่มาทางปากแล้วก็ทางจมูกนะครับแต่ว่ามีอยู่เพียง 10-15% เท่านั้นเองนะครับ อิมมูโนโกลบูลินตัวต่อมานะครับที่มีอยู่ในต่อมทอนซิลนั่นก็คือ IgM นะครับ IgM นี่เป็นแอนติบอดีที่มีขนาดใหญ่มีโครงสร้างเป็นวงกลมเลยแหละนะครับมีหน้าที่ในการตอบสนองต่อแอนติเจนหรือจุลินทรีย์คิดเป็น 5% ของทั้งหมดของอิมมูโนโกลบูลินทั้งหมดที่มีอยู่ในเลือดนะครับ อิมมูโนโกลบูลินอีกตัวหนึ่งเรียกว่า IgE อันนี้เป็นแอนติบอดีที่พบน้อยที่สุดและจะพบมากอย่างมีนัยสำคัญนะครับนั่นก็คือเมื่อมีอาการเป็นภูมิแพ้และมีการบุกรุกของพยาธิเข้าไปสู่ร่างกายของเรานะครับ อิมมูโนโกลบูลินตัวต่อมาเรียกว่า IgD IgD ที่พบก็จะเป็น receptor ของ B cell ก็จะอยู่ในตัว B cell แต่ว่ายังไม่รู้หน้าที่โดยแน่ชัดว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับแต่พบได้ใน ส่วนของผนังของ B cell นะครับ คุณผู้ฟังครับอิมมูโนโกลบูลินคือสารต่อต้านและสารที่จะจับเชื้อโรคก่อนที่จะเข้าสู่ร่างกายทั้งไวรัสและแบคทีเรียดังนั้นการเกิดโรคไม่ว่าจะเป็นการเกิดหวัดหรือว่าคออักเสบต่างๆอันนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังนะครับมีอาการเจ็บคอหรือคออักเสบยังไงก็ต้องไปพบแพทย์ก่อนนะครับเพราะว่าการที่คออักเสบนั้นถ้าเกิดจากเชื้อไวรัสเราจะไปกินยาปฏิชีวนะก็ไม่ได้ต้องให้หมอวินิจฉัยจะดีกว่าเพราะถ้าเกิดว่าเราไปใช้ยาผิดประเภทมันก็อาจจะทำให้เกิดการดื้อยาของเชื้อโรคได้นะครับ ความสำคัญของอิมมูโนโกลบูลินจึงมีความสำคัญต่อร่างกายของทุกๆคนถ้าเราสามารถที่จะสร้างอิมมูโนโกลบูลินขึ้นมาเยอะในระบบภูมิคุ้มกันของเราในเลือดของเรานั้นในสถานการณ์ที่มีเชื้อโรคนั้นมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะต่อสู้กับโรคได้นะครับ สารสำคัญตัวหนึ่งนะครับที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบนั่นก็คือ transfer factor transfer factor คือข้อมูลของเชื้อโรคในการที่จะกระตุ้น B cell เพื่อที่จะสร้างแอนติบอดีหรือว่าอิมมูโนโกลบูลินนั่นเองนะครับเป็นสารภูมิคุ้มกันจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่อยู่ในร่างกายของเรา ถ้าอยู่ในร่างกายของเรานั้นข้อมูลมีเท่าไหร่ มันก็จะผลิตแอนติบอดีเท่านั้น เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับข้อมูลเชื้อโรคในร่างกายของเราว่ามีข้อมูลเชื้อโรคมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าชีวิตเราอยู่กับแต่เรื่องของความสะอาด การสัมผัสเชื้อโรค การเจอเชื้อโรคมีน้อย มันก็จะทำให้ข้อมูลของการสร้างแอนติบอดีของเรานั้นมีน้อย ดังนั้นการค้นพบ Transfer Factor ในครั้งนี้จึงเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่รักสุขภาพ เพราะว่า Transfer Factor ก็คือข้อมูลจาก Memory Cell Memory Cell เมื่อเรารับประทานเข้าไป Transfer Factor ก็จะไปรวมกับเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าจะเป็น T cell B cell นะครับ โดยเฉพาะ B cell เมื่อได้รวมกับ Transfer Factor แล้วก็จะแปรสภาพกลายไปเป็น Memory B cell แล้วก็ Plasma B cell เมื่อ Plasma Cell หลั่งแอนติบอดีออกมา มันก็จะไปจับกับแอนติเจนนะครับทำให้แอนติเจนไม่สามารถที่จะทำให้เราเกิดโรคได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเชื้อโรคนั้นไม่มี Transfer Factor ก็จะให้การจดจำหรือว่าเพิ่ม Memory Cell ให้กับร่างกาย เพื่อเตรียมพร้อมที่จะสู้กับโรคในโอกาสต่อไป ถ้าเกิดว่ามีโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับ Transfer Factor สามารถกระตุ้นสาร IgA เพิ่มขึ้นได้ถึง 75% ก็ถือว่ามากเลยทีเดียว จึงเป็นโอกาสดีนะครับ จึงเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ห่วงใยสุขภาพของตัวเอง ด้วยการเสริมสร้างสารอิมมูโนโกลบูลินให้กับร่างกาย ด้วยการเพิ่ม Memory Cell หรือว่าเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เป็นการเสริมข้อมูลของระบบภูมิคุ้มกันให้กับเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับ ให้หนักแน่นให้เข้มแข็ง เพื่อที่จะต่อต้านกับโรคชนิดต่างๆ ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ภูมิชนะโรคชนะโรคแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะควบคุมและสามารถที่จะเข้าใจระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับ พบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ